ครับอยู่กับผม panpan channel นะครับ panpan channel อี พี ที่สิบสองนะครับ นี่วันนี้ผมมีลูกโป่งสัตว์ประหลาด บาง บางคนมีถามว่า ถ้าถ้ามีใครถามเดี๋ยวผมบอกเลยว่า เอ้ยทำไมสัตว์ประหลาดอย่างนี้ทำไมมันจะทำได้เพราะมันทำมาจากยางนะครับเผื่อเด็กๆไม่รู้ เนี่ยมันบีบแล้วมันก็ ตะกั่วแตกเดี๋ยวเรามานี้กัน ต้องเอาเข้าไป ถึงเท่านี้นะครับ ตรงนี้คือแขวนในงาน Happy Birthday ได้หรืองานปาร์ตี้นะครับจากนั้นก็ตรงนี้คือรูเปล่าแต่ แต่เราต้องเสียบไปตรงแถวๆตรงนี้แหละครับ เอ้ยต้องลึกกว่านี้ แต่ถ้าเราเราปล่อยอย่างนี้มันก็เหมือนเดิมอย่างนั้น เสร็จแล้วดึงเลยนะครับ ลมมันไม่ออก เนี่ยมันก็น่ารัก เนี่ย อืม นะครับถ้าใครไม่มีอันนี้ก็คือต้องตามหาซื้อนะครับหรือว่าไปขอเขาห่อใหม่ไปขอเขาครับเผื่อเขาเก็บเอาไว้ นะครับมันจะอยู่แถวแถวตลาดนะครับ ตลาดมันก็มีพวกของเล่นบ้าง แต่ถ้าใคร แต่ถ้าใครอยากให้มันแบบว่าอยากทำให้เหมือนเดิมทำอย่างนี้ เจาะใหม่มันจะมีรูให้เจาะอย่างนี้เลย จากนั้นมันก็ออกเลยพอเราจิ้มไปลึกๆนะครับ อืมอย่างนี้นะครับผมแค่สอนวิธีเล่น พอเราเอาออกแล้วมันก็ผอม นะครับ ผมก็ ในตอนนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับไอ้เจ้าตัวนี้ เจ๊กๆนะครับ วันนี้สวัสดีครับ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าลืมกด ผมอยากบอกว่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ